MrISeeyou นะครับผม ก็เมื่อกี้เหมือนเจอของเว้ย อยู่ไหนแล้ววะ ไม่ใช่ โอเค ร้านอยู่พิกัดใจกลาง แถวนี้นี่ว่า นี่ครับ เรามาดูชุดนินชุดนี้ครับ พันสามร้อยเอ็ม ถามว่าแพงไหม ถามว่าแพงไหมนะ ง่ายๆเลย วิญญาณล่าง หนึ่งก้อน วิญญาณล่างหนึ่งก้อนเท่าไหร่ครับ วิญญาณล่างหนึ่งขั้นนะ เออ ลูกเราเท่าไหร่ ผมถามแค่นี้ แล้วก็ การใส่วิญญาณบวกสอง ต้องใช้ ลูกแก้ว ต้องใช้ลูกแก้วอะไรวะ ไม่ใช่เดี๋ยวใช้ลูกแก้วดิ ใช้วิญญาณกลางครับ อืม แล้ววิญญาณกลางลูกละพันเท่าไหร่ คือเลงขายแบบนี้แบบ เราก็ลังเลนะเว้ย ของแปดสิบ นินจา นะฮะ มันจะมีคนมาดึงป่าวะ ถ้าดึงมันจะดึงชุดนินนี่แหละ เพราะการทำฟูมันแพงเว้ย เนี่ย คือนี่แค่บวกหกมันเจ็ดร้อยนะ ของไม่ร้อยนะ คืออันนี้ลองบวกหกดู บวกหกเจ็ดร้อยเอ็มใช่ไหม เจ็ดร้อยเอ็มเหลือหกร้อยเหลือหกร้อย อ่ะ เจ็ดร้อยเหลือหกร้อยเอ็ม หกร้อยเอ็มพอค่าวิญญาณล่างวะ เออ พอค่าวิญญาณล่างป่ะ แล้วลูกแก้ววิญญาณกลางด้วยนะเว้ย ทำฟูใส่ยันป่ะ อืม คิดดูเอาครับ คิดดูเอา นะฮะ คือตอนนี้ลังเลอะ น่าเอามาข้ามเล่น ถามว่าถูกไหม ถูกได้นะ ถูกนะเนี่ย กำลังลังเลอยู่ แต่ถ้าเป็นธาตุไฟนะแม่ง แทบไม่คิด แต่ตอนนี้ถ้าคำนวณดีๆแม่งมันถูก กำลังลังเลว่าแปดสิบดึงดีไหม ฝ่ายมาร ตัวหญิงไหม แต่ตัวชายนะมึง พันสามร้อยเอ็ม เดี๋ยวหาใหม่ คิดลังเลนะเมื่อกี้อะ แต่พันสามร้อยเอ็ม มีอะไรถูกบ้างนู่น บวกแปด หมื่นกว่า เหี้ยนี่ถ้ากูข้ามติดบวกแปดอะ ฟูแล้วด้วย ค่อยไปแก้ธาตุไฟ พูดเหมือนง่ายอีกแล้วบอย อืมมึงข้ามคุดชุดฮันกี่รอบ นะ พูดเนี่ยคิดบ้างคิดบ้าง คิดบ้างสิบอย ตัวขายของตัวส่งของอะตัวนี้ อะไรเนี่ยเพิงอะไรวะ อ๋อวิญญาณบวกสองก็ยี่สิบห้า เอ็ม ดูวิญญาณบวกสองครับยี่สิบห้า เอ็ม ลูกแก้วอะเราไม่รู้ราคา มีป่ะแถวนี้ มีไหมแถวนี้ ตอนแรกก็ลังเลหรอกแม่งลังเลกูดึงแหละ พันสามร้อยเอ็ม กูว่ากูหาใหม่แป๊บเดียว ถ้าอยากจะหาเนาะ ขายของในกูดังแม่งทิ้ง นี่ลูกแก้วเนี่ย เพียบเนี่ยห้าสิบล้าน แต่ป้องกันมันน้อยแต่มันหลบหลีกไงเราหลบหลีก ฟูแล้วเอาหลบหลีกอย่างเดียวช่างแม่ง รู้สึกมีดมารผมมีแล้วนะ แต่คลาสสามเสือกมีมีดมารฝ่ายมะ เออประมาณนั้นแหละ มีอะไรถูกบ้างไม่รู้ศูนย์เจ็ด เดินมั่วไปหมด อะไรนะเสื้อนินมารร้อยยี่สิบยี่สิบเอ็ม ไอ้เหี้ยพูดเหมือนดอกง่าย ของร้อยยี่สิบประมาณสองสามร้อยเอ็มขึ้นอะ ทลายห้าพันสี่และทลายสี่เปอร์มันราคาเท่าไหร่วะ ทลายสี่เปอร์ผมมีเยอะอยู่นะ เดี๋ยวจัดครั้งผมต้องคงได้ขายของอีกแหละ อืม เผื่อใครอยากได้ยินอะไรโอ้ตาย ของโมโหเนี่ยโอ้ยผมใส่ธรรมดาบวกฟูดีกว่า ชุด กันไม่เยอะ ถามว่ากันเยอะไม่เยอะ ใส่ไว้แบบ ค่าเวลาไหมแปดสิบของแปดสิบ ถือว่าสวยงามเก็บไว้โกดัง เออของสวยงามต้องเก็บไว้โกดังสิบอย ไม่มีอะไรมากเก็บไว้โกดัง ยังอะไรที่ต้องประกาศขายบ้างอาวุธดิ เอออันนี้ต้องขาย ของในคลังไม่ขายนะครับผม มีขายพวกประดับเนี่ยเออหนึ่งวันมาอยู่จีน ของอื่นน่าจะไม่ขาย ที่เหลือยังไม่ได้ย้ายอะพวก skill พวกอะไรพวกนี้ เออยังไม่ได้ย้าย พวก skill พวกปานพวกวับมันต้องย้ายไปตัวเก็บของอีกตัวหนึ่ง โอเคคลิปนี้ วิจัยตั้งนานสุดท้ายกูก็ดึงนะครับผม นะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ